ตอนที่ 834 เสียงดังสนั่นหวั่นไหวได้ถูกส่งออกมา ขณะที่กลุ่มเมฆสีดำได้ก่อตัวขึ้นบดบังม่านฟ้าแห่งนี้เอาไว้ เมื่อมองออกไปแล้ว ก็จะสามารถมองได้เห็นคลื่นสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวอย่างชัดเจน ตอนนี้เองที่สีหน้าของผู้คนโดยรอบได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ทัณฑ์สวรรค์หยางฉีได้ส่งเสียงออกมา พวกเขาไม่ได้แปลกใจกับกลิ่นอายทำลายล้างนี้ ซึ่งนอกเหนือจากทัณฑ์สวรรค์แล้ว มันก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ให้ตายเถอะ นี่มันมีคนตัดผ่านอยู่แถวๆนี้งั้นหรือ ก่อนหน้านี้ลุงจระเข้ไม่เห็นแม้แต่เงาของผู้คนหรือสัตว์อสูรเลยด้วยซ้ำ หลังจากนั้นมันก็ได้ส่งเสียงต่อว่า ให้ตายเถอะ นี่มันเป็นทัณฑ์สวรรค์ของเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ของไอ้เวรคนไหนกัน ทำไมมันถึงได้น่ากลัวแบบนี้ ขนาดทัณฑ์สวรรค์ของเจ้าสวรรค์ทั้งเก้าในอดีต ก็ยังไม่เวอร์วังขนาดนี้ เทียบไม่ได้เท่า 1% ของมันด้วยซ้ำ บุ้ม เสียงฟ้าร้องคำรามดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมา ขณะที่โลกใบนี้ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด ไปเฉียวต่างก็หดคอกลับไป พร้อมทั้งพูดออกมาว่าทำไมถึงได้มีทัณฑ์สวรรค์ที่ร้ายกาจขนาดนี้กันได้ ร้ายกาจยิ่งกว่าตอนได้ข้าตัดผ่านเป็นหมื่นๆเท่าด้วยซ้ำ ต่อให้เขตแดนเจ้าแห่งเต๋าระดับที่7ก็ไม่น่าจะรอด แล้วใครกันที่เป็นคนนำพาสวรรค์นี้มากัน นางได้แต่มองออกไปด้วยใบหน้าซีดเผือด ณ ตอนนี้เองอย่าว่าแต่นาง พอแม้แต่ไปจีฉีก็ยังมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปไม่ต่างกัน รีบไปจากที่นี่เร็วเข้า ไม่งั้นได้จบเห่แน่ จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา พร้อมกับคำสาปแช่งที่ว่ามันเป็นทัณฑ์สวรรค์ของไอ้ระยำตัวไหน ซึ่งข้าเองก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของมันเลย ให้ตายเถอะ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย แค่ตัดผ่านเขตแดนวิญญาณนิรันดร์กลับนำมาซึ่งทัณฑ์สวรรค์อันร้ายกาจขนาดนี้เลยงั้นหรือ กลุ่มคนได้แต่สั่นสะท้านไป ขณะที่ทางหลินเทียนถึงกับเหงื่อตกและขนลุกขึ้นมา เมื่อมองออกไปยังคลื่นสายฟ้าที่ก่อตัวขึ้นบนฟากฟ้าแล้ว เขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายสังหารที่กำลังพุ่งเป้ามาทางเขาได้อย่างชัดเจน เสมือนกับทัณฑ์สวรรค์รอบที่สองของเขาไม่มีผิด เพียงแค่ครั้งนี้มันร้ายกาจกว่ามาก หนีไปเร็ว รีบหนีไปกัน จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงกระวนกระวายออกมา พร้อมทั้งกระพือปีกของมันและพุ่งออกไป เพื่อค้นหาเจ้าของทัณฑ์สวรรค์นี้ แต่มันก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของมนุษย์ หรือว่าสัตว์อสูร ซึ่งทำให้มันอดแข็งค้างไปไม่ได้ ไปเฉียวและคนอื่นๆ ก็ได้แต่พากันพุ่งออกไปเช่นเดียวกัน และมันเป็นตอนนี้เองที่ไปเฉียวได้แต่ผงะไป หลังจากที่เห็นว่าหลินเทียนยังคงยืนนิ่งไม่ไหวติง ขณะที่สายตาจับจ้องไปยังคลื่นสายฟ้า หลินเทียนเจ้ากำลังทำอะไรอยู่รีบๆไปกันเหลียวเข้านางได้ส่งเสียงออกมาจระเข้เบญจธาตุเองก็ได้ส่งเสียงออกมาว่าไม่เห็นทันสวรรค์หรือไงกันไอ้หนูอยากจะโดนด้วยงั้นหรือ หลินเทียนยังคงยืนอยู่กับที่ขณะที่มีเหงื่อท่วมไปทั่วทั้งตัวขณะที่เขาได้จ้องมองขึ้นไปยังกลุ่มเมฆสีดำซึ่งอัดแน่นไปด้วยทะเลสาบสายฟ้าเสมือนกับสายตาของพระเจ้าที่จ้องลงมาเพื่อจะทำลายล้างเขา ดวงวิญญาณของเขาได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อนหลังจากที่สัมผัสได้ถึงอันตรายถึงขีดสุดพวกเจ้ารีบออกไปซะเขาได้พูดออกมาด้วยเสียงแหบทั้งสามคนกับหนึ่งตัวได้แต่หันมองออกไปทางเขาด้วยใบหน้าที่ประหลาดใจเจ้าพูดอะไรกันพวกเราต้องออกไปอยู่แล้วเจ้าเองก็ด้วยจะอยู่ที่นี่ไปทำไมกันจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมาไปจีฉีและหยางฉีก็ถึงกับขมวดคิ้วด้วยใบหน้าที่สงสัย ไปเฉียวได้พุ่งมาเพื่อจะฉุดร่างเขาออกไป หลินเทียนได้โบกมือส่งประกายแสงสีทองผลักร่างของนางออกไป หนีไปซะเขาได้ส่งเสียงออกมาด้วยแผ่นหลังที่ท่วมไปด้วยเหงื่อพร้อมกับพูดต่อว่านี่มันเป็นทันสวรรค์ของข้าเอง คำพูดนี้ทำให้ผู้คนในรอบได้แต่แข็งค้างไปตามๆกันทันสวรรค์ของเจ้าไอ้หนูเจ้าพูดว่าอะไรกันเจ้าตัดผ่านเขตแดนเจ้าแห่งเต่าแล้วแล้วมันจะไม่มีทันสวรรค์ได้ยังไงกันจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมาก่อนหน้านี้หลังจากที่มันสัมผัสได้ถึงการก่อตัวของทันสวรรค์นั้นมันก็รีบค้นหาพื้นที่โดยรอบพร้อมทั้งพบว่าไม่มีแม้แต่เงาของสิ่งมีชีวิตแต่ว่าตอนนี้หลินเทียนก็บอกว่านี่เป็นทันสวรรค์ของเขาเพราะเขาตัดผ่านเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าและนี่จึงทำให้ผู้คนได้แต่มองตาค้างไปตามๆกันพอต้องรู้ก่อนนะว่าในประวัติศาสตร์ของผู้บ่มเพาะนั้นมีเพียงการตัดผ่านเขตแดนวิญญาณนิรันดร์จากเขตแดนจักรพรรดินภาเท่านั้นถึงจะชักนำทันสวรรค์มาได้แล้วหลังจากนั้นมันก็จะไม่มีอะไรต่ออีกดังนั้นหลินเทียนที่ตัดผ่านเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าจากเขตแดนวิญญาณนิรันดร์จะชักนำทันสวรรค์มาได้ยังไงกัน นี่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำ เสียงฟ้าร้องคำรามถูกส่งออกมาอย่างดังไปซะหลินเทียนได้ส่งเสียงออกมาใบหน้าของเขาในตอนนี้ตกต่ำเป็นอย่างมากเพราะเขาเองก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องการตัดผ่านเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าเพราะกลัวว่ากายราชันของเขาจะนำมาซึ่งทันสวรรค์เหมือนกับตอนที่เขาอยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภาและเขตแดนวิญญาณนิรันดร์แต่ว่าแม้เขาจะคาดการเอาไว้ก่อนแล้วแต่สีหน้าของเขาก็ยังหม่นหมองอยู่อย่างเคยก่อนหน้านี้เขาพอสันนิษฐานได้ตั้งแต่ตอนที่เขาตัดผ่านเขตแดนวิญญาณนิรันดร์เลยว่าเมื่อตัดผ่านเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าก็น่าจะนำมาซึ่งทันสวรรค์อีกแต่เขาก็ยังยืนยันไม่ได้จึงได้ทิ้งเรื่องราวพวกนี้ไป และไม่ได้เตรียมการอะไรเอาไว้แต่ว่ามันเป็นตอนนี้ที่มันได้ก่อตัวขึ้นแถมยังอัดแน่นด้วยพลังทำลายล้างที่ทำให้ดวงวิญญาณของเขาได้แต่สั่นไหว บุ้ม เสียงฟ้าคำรามได้ถูกส่งออกมาอย่างดัง ขณะที่คลื่นสายฟ้าได้โลดแล่นออกไปรอบพื้นที่แห่งนี้ รีบไปซะ เขาได้พูดออกมาอย่างดัง ณ ตอนนี้เขาสัมผัสได้ถึงความไร้กาจของมันอย่างชัดเจน แถมรัศมีของมันก็ครอบคลุมออกไปไกลมากๆ ทำให้พอเดาได้เลยว่าเทือกเขาแห่งนี้จะต้องถูกทำลายจนราบกลายเป็นหน้ากอง และนั่นก็จะเป็นการทำให้ไปเฉียวและคนอื่นๆติดร่างแหไปด้วย หากยังอยู่ในที่แห่งนี้ ไปเฉียวที่ไม่เชื่อว่ามันเป็นทันสวรรค์ของเขา จึงได้พุ่งออกมาทางร่างกายของหลินเทียนอย่างรวดเร็ว ไปด้วยกัน ไปเดี๋ยวนี้ บุ้ม ม่านสายฟ้าได้สั่นไหวอย่างรุนแรง บุ้ม ร่างของไปเฉียวได้ถูกอัดกระแทกปลิวออกไปไกล ถึงขั้นเกือบที่จะกากเลือดออกมา สีหน้าของไปจีฉีได้เปลี่ยนไปโดยทันที พร้อมทั้งรีบพุ่งออกไปคว้าร่างของนางเอาไว้ และมันเป็นอีกครั้งที่ม่านสายฟ้าได้สั่นไหว ก่อนได้คลื่นพลังจะอัดเข้าใส่ร่างของไปจีฉีจนกระเด็นออกไปเหมือนกัน จระเข้เบญจธาตุและหยางฉีก็ถึงกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป พอพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังทำลายล้างอันสูงส่งที่แผ่ออกมาจากฟากฟ้าดี ว่ามันกำลังพยายามสยบพวกเขาให้ร่วงหล่นลงจากฟากฟ้า หลินเทียนได้กัดฟันเอาไว้แน่น พร้อมทั้งสังเวยวงเวทหยินหยางออกไป ปกคลุมร่างกายของเขาเอาไว้ รีบหนีไปซะ อย่าได้เหาะไป เขาได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง เวลายิ่งผ่านไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งทำให้ทันสวรรค์ร้ายกาจมากขึ้น และมันก็เป็นเหมือนดังครั้งก่อนที่ไม่อนุญาตให้ใครเหาะขึ้นมาบนฟากฟ้าได้ และตราบใดที่เหาะขึ้นมา ก็จะถูกสยบให้ตกลงไปที่พื้นกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเขตแดนเจ้าแห่งเตาหรือว่าอื่นๆก็ตาม หากว่าพยายามเหาะกลับขึ้นมา ก็จะต้องพบเจอกับหายนะที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้างจากทันสวรรค์นี้อย่างแน่นอน ไปเฉียวและคนอื่นๆได้เหาะกลับลงไปที่พื้น และก็ได้แต่แสดงสีหน้าตกตะลึงออกมากับพลังทำลายระดับนี้ บุ้ม กลุ่มเมฆสีดำได้สั่นไหว ขณะที่ประกายสายฟ้าได้สาดส่องออกไปทั่วทุกทิศทาง ณ ตอนนี้เองทันสวรรค์ได้ก่อตัวขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แล้ว บุ้ม ความมืดได้แผ่ออกไปรอบทิศทาง ขณะที่พลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวได้ส่งผลในมิติโดยรอบถึงกับฉีกออกเป็นชิ้นๆพริบตานี้เองที่คลื่นพลังทำลายล้างนี้ได้กวาดออกไปรอบพื้นที่ทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆพากันสั่นสะท้านไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ข้าสัมผัสได้ถึงพลังที่สามารถทำลายล้างโลกใบนี้ได้ด้วยซ้ำ นี่มันเกิดขึ้นจากอะไรกัน มันเป็นทันสวรรค์กลิ่นอายของมันเป็นทันสวรรค์จริงๆด้วย มีคนกำลังก้าวข้ามทันสวรรค์ ทันสวรรค์งั้นหรือ นี่มันเป็นกลิ่นอายสวรรค์แน่ๆ แต่มันเป็นใครกันแน่ ข้าเองก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของคนด้วยซ้ำ ทำไมมันถึงได้แผ่ออกมาไกลขนาดนี้กัน พลังทำลายระดับนี้ นี่มัน ผู้คนภายในอาณาเขตแก่นกลางทั้งหมด พากันสั่นสะท้านไปไม่หยุดหย่อน ณ ตอนนี้มันได้ส่งผลกระทบไปทั่วทั้งสวรรค์ชั้นนี้ ทำให้แม้แต่กลุ่มเมฆยังหยุดเคลื่อนไหว บุ้ม คลื่นสายฟ้าที่ก่อตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้ปรากฏอยู่เหนือศีรษะของหลินเทียน ขณะที่ประกายแสงสายฟ้าสีแดงได้ส่งเสียงคำรามออกมา เสมือนกับความโกรธของมังกร ซึ่งมันได้ทำลายพื้นที่โดยรอบจนไม่เหลือชิ้นดี ท้ายที่สุดแล้วทันสวรรค์ระลอกแรกก็ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังพลางกดทับลงมาจากฟากฟ้า คลื่นสายฟ้าสีแดงฉานได้ทำลายล้างมิติรอบข้างตลอดเส้นทางจนสลายหายไปอย่างสิ้นเชิง มันได้เข้าปะทะกับร่างกายของหลินเทียนอย่างฉับพลัน หลินเทียนได้เหวี่ยงหมัดขวาของเขาออกไป ซึ่งมันได้ปะทะเข้ากับทันสายฟ้าระลอกแรก บุ้ม พลังทำลายล้างได้ระเบิดออกไปรอบทิศทาง หลินเทียนได้แตกอักเลือดออกมา ขณะที่ร่างกายของเขาปลิวออกไปไกล มือขวาของเขาถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ขณะที่เลือดและชิ้นเนื้อได้กระจัดกระจายไปรอบพื้นที่ จระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆที่มองเห็นเช่นนั้น ก็ถึงกับผงะไปโดยสีหน้าตกตะลึง มันเป็นทันสวรรค์ของเจ้าหนูหลินจริงๆด้วยงั้นหรือ มันเป็นไปได้ยังไงกัน จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมาด้วยความตกตะลึง การตัดผ่านเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าที่นำมาซึ่งทันสวรรค์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้แต่ในประวัติศาสตร์การบ่มเพาะก็ด้วย หลินเทียน ไปเฉียวได้แต่ส่งเสียงออกมาโดยใบหน้าที่เปลี่ยนสีไป เพราะเป็นครั้งแรกที่นางได้เห็นสภาพอันน่าสังเวชของเขา บุ่ม คลื่นสายฟ้าสีแดงอันทรงพลังที่มีพลังทำลายล้างยิ่งกว่าได้ส่งเสียงคำรามออกมา หลินเทียนยังคงยืนอยู่กลางม่านฟ้า และมองออกไปด้วยร่างกายที่ส่องประกายแสงสีทองออกมา ขณะที่แขนขวาของเขาเริ่มก่อตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว รวมถึงเสื้อผ้าที่ขาดชำรุด ตอนนี้เขาอยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าอย่างแท้จริงแล้ว ดังนั้นจึงสามารถก่อกายหยาบขึ้นมาได้ใหม่ หนีไปซะ หลินเทียนได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง จระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆได้แต่ผงาไป ขณะที่ไปจีฉีได้พูดออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำว่า รีบไปซะ ทำตามที่เขาพูด มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าหลินเทียนเป็นกายสังสารวัฏดังนั้นเมื่อมองออกไปยังคลื่นสายฟ้าเหล่านั้นแล้ว ก็พอเดาได้เลยว่ามันเกิดขึ้นมาจากกายสังสารวัฏของหลินเทียน มันเป็นกายราชันที่ไม่เคยถือกำเนิดขึ้นมา และมันสร้างความไม่พอใจให้กับสัจธรรมทั้ง3,000ชนิด และส่งผลให้พวกมันต้องการจะลงโทษหลินเทียน เขาได้หันมองออกไปทางหลินเทียนเล็กน้อย ก่อนจะจูงมือของไปเฉียวจากไปพร้อมๆกับคนอื่นๆอย่างรวดเร็ว ความเร็วของพวกเขาสูงมากๆ และทิ้งระยะห่างออกไปจากเทือกเขาแห่งนี้อย่างรวดเร็ว หลินเทียนที่เห็นพวกเขาออกไปจากรัศมีของสายฟ้าแล้ว ก็ได้แต่แสดงสีหน้าผ่อนคลายออกมา บุ้ม มันเป็นอีกครั้งที่ท้องฟ้าได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง เขาได้หันมองกลับขึ้นไปยังกลุ่มเมฆที่อัดแน่นไปด้วยประกายแสงสายฟ้าสีแดงฉาน ก่อนที่พวกมันหลายร้อยเส้นจะฟาดผ่าลงมาพร้อมๆกัน